ฮึบปั้มไปแก้ไขปั๊มเออศอกเออไปฮึบไหลไปอ่าอ่าเขายากทำง่ายเขายากทำง่ายฮึบถอยไม้ถอยไม้อ่าอืมอืมอืม อ่ะหัวฮึบตูมเข้ามาให้ลึกตูมฮึบตูมฮึบตูมตูมฮึบตูมฮึบตูมฮึบตูมดีวนไปตัวทำตัวแทงเข่าตรง หายใจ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 พร้อมฮึบ ตูมดี วางให้มันมีสปริงฮึบดีฮึบ อ่าเข้ามาให้ลึกฮึบ อ่า ฮึบอ่าฮึบดีเห็นไหมเอาละเวลาเราประยุกต์ใช้ใช่ศอกมาอ่าปั๊มได้ศอกมา ตู้เหมือนไหมอ่าถ้าเราจะใช้แขนเขาเอออันนี้ก็ปล่อยได้อ่า เห็นไหมอืมอืมอืมขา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  ข้อมในข้อมนอกเลือกเอาเองฮึบอู้ดีหายใจหายใจหายใจฮึบดีหายใจหายใจหายใจ เออได้นั่นแหละถูกต้องได้มันเป็นการเลือกใช้ ฮึบเออฮึบเออฮึบเออฮึบดีฮึบดีฮึบดีฮึบเออปิดเบรกด้วยกัน หัว ฮึบเออ วนไปวนไปวนไปเวลาเราเหนื่อยเราพยายามอย่ายืนเป็นเป้านี่ นะเพราะเขาจะต้อนเรา อีกครั้งหนึ่งฮึบไป เออเออฮึบเออดีมากเออเอามาเอออืมอืมเออ โอเคดี